สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะ แต่ว่า ข่าวที่เป็นข่าวดีมาจากธนาคารออมสินนี่ผมเรียนตรงๆเลยผมกลัวมากเลย เพราะว่า ผู้บริหารที่มาให้ข่าว กับสื่อมวลชน กับ พนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ยเขาไม่ค่อยได้สื่อสารกันเท่าไหร่นะพอดีบางทีหัวหน้าบอกแล้วว่านโยบายเป็นอย่างนี้แต่ลูกน้องจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ว่าข่าวอันนี้นะครับเอามาออกได้เพราะว่า มันเป็นอัตโนมัติ <laughs> นะครับ มันเป็นอัตโนมัติคือไม่ต้องใช้พนักงานตอบคำถามนะ คือ ข่าววันนี้นะครับเขาบอกว่านะครับผมเอามาข่าวมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะเขาบอกว่า ออมสินพักหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนะครับอัตโนมัตินะครับสามเดือนคือพักเลยสามเดือนนี้คุณไม่ต้องไปจ่ายแต่ว่าคุณต้องเข้าเงื่อนไขดังนี้นะครับ นะครับเข้าเงื่อนไขดังนี้นะ หนึ่งนะครับ คุณต้องเป็นลูกหนี้ที่ดี นะครับเป็นลูกหนี้ที่ดีมาก่อนนะ อ่าความหมายคือ คุณต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีหรือ ลูกหนี้ที่ดีผมไม่ต้องอธิบายนะไม่ต้องอธิบาย หรือเป็นหนี้ค้างชำระได้ แต่ห้ามเกิน เก้าสิบวันนับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกสามเป็นต้นไป นะครับพอเข้าใจใช่ไหมครับคือนับถึงวันเดือนมีนาหกสามที่ผ่านมาเนี่ยคุณห้ามค้างหนี้กับออมสินเกินเก้าสิบวัน นะครับคุณอาจจะค้างแค่แปดสิบเก้าวันอันนี้ก็อาจจะเข้าได้นะเพราะเขาบอกว่าห้ามค้างเกินสามเดือนนะ นะสรุปคือเป็นหนี้ดีและค้างชำระได้ไม่เกินเก้าสิบวันนับถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามถ้าคุณเข้าเกณฑ์แบบนี้มาดูกันต่อนะครับไปต่อ นะและคุณต้องมีหนี้นะครับถ้าเป็นหนี้สินเชื่อเงินกู้ ผ่อนบ้านนะครับหรือสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบุคคลหรือสินเชื่อผ่อนบ้านกับธนาคารออมสินเนี่ย คุณต้องมีหนี้เงินต้นเหลือไม่เกินสามล้านบาท นะครับ และนะครับถ้าคุณเป็น หนี้สินเชื่อธุรกิจหรือเรียกว่าสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เนี่ย นะคุณต้องมีเงินต้นเหลือ ห้ามเกินยี่สิบล้านบาท นะครับ ทวนอีกทีนะหนึ่งต้องเป็นลูกค้าที่มีประวัติดี ค้างชำระได้แต่ห้ามเกินเก้าสิบวันนับถึงวันสุดท้ายที่สามสิบเอ็ดมีนาหกสามและเป็นหนี้สินเชื่อทั่วไปบุคคลเนี่ยสินเชื่อบุคคลและสินเชื่อผ่อนบ้านมีหนี้ต้องไม่เกินเงินต้นไม่เกินสามล้านบาทและสินเชื่อธุรกิจมีหนี้เงินต้นไม่เกินยี่สิบล้านบาท นะครับเขาจะพักหนี้ให้คุณพักชำระหนี้ให้คุณโดยอัตโนมัติ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเขาจะพักตั้งแต่เดือนสามเดือนให้คุณน่ะงวดเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับพักให้สามเดือนเลยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย นะครับ นะส่วนหลังจากที่พักชำระครบสามเดือนแล้ว นะครับ ใครที่เป็นหนี้ปกติก่อนที่จะพักก็กลับมาผ่อนเหมือนเดิมไป นะครับใครที่เป็นหนี้ปกติก่อนที่จะมาพักก็ผ่อนเหมือนเดิมไป นะครับส่วนใครที่ เป็นหนี้ เสียแต่ไม่เกินเก้าสิบวันนับวันนับถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ไอ้ตรงนั้นน่ะเท่ากับคุณมีค้างของค้างเขาอยู่สมมุติคุณเสียแค่สองเดือนแล้วคุณเข้าโครงการนี้คือพักโดยอัตโนมัติให้คุณเลยคุณต้องทำอะไรเลยแต่ที่เสียก่อนหน้านี้หลังจากที่สามเดือนผ่านไปแล้วเนี่ย นะพอผ่านเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมาถามคุณละอ้าวพี่ผมพักให้คุณไปสามเดือนแล้วนะ พี่ผมพักให้พี่ไปสามเดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สองเดือนก่อนหน้าที่พี่ที่พี่เสียที่พี่ยังไม่จ่ายอันนั้นเนี่ย มาคุยกัน มาว่ากัน นะครับมาเจรจากันมาปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่ นะ ก็ปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ไปผ่อนกับออมสินต่อไปเหมือนเดิมส่วนคนที่เป็นหนี้ดีก็ไม่ต้องจ่ายเลยสามเดือนแล้วก็กลับมาผ่อนใหม่อีกทีก็เดือนนู่นเลย นะครับกรกฎาคมหกสาม นะครับจะมีคำถามว่า แล้วในระหว่างสามเดือนที่เราไม่จะไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยธนาคารยังคิดอยู่ไหม ผมตอบได้เลยว่าธนาคารเขาน่าจะคิดดอกเบี้ยคุณอยู่นะ <laughs> แต่ว่าไอ้ดอกเบี้ยสามเดือนที่เราไม่ได้จ่ายเนี่ยเขาอาจจะไปตั้งพักไว้ อาจจะไปตั้งพักไว้แล้วคุณค่อยไปเฉลี่ยคืนเขาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ดอกเบี้ยที่มันตั้งพักไว้เนี่ยเขาจะเอาไปรวมไว้กับงวดท้ายๆที่คุณจะหมดหนี้เช่นคุณจะผ่อนบ้านหมดอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยสามเดือนเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาที่คุณไม่ต้องจ่ายเนี่ยมันจะกี่หมื่นก็ว่าไปเนี่ยตรงนี้เขาจะไปตั้งพักไว้ช่วงท้ายๆซึ่งตรงนั้นน่ะคุณอาจจะต้องไปไปเทงวดบ้านและดอกเบี้ยที่เหลืออีกให้จบ ตรงงวดงวดสุดท้ายหรืองวดท้ายๆนะครับแต่อันนี้ผมเดาเองว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ตามข่าวและข้อมูลที่ผมหามาผมก็ยังไม่มีคำตอบว่าดอกเบี้ยที่ตั้งตั้งพักไว้จะไปจ่ายยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าในระหว่างสามเดือนที่เราไม่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยดอกเบี้ยยังคิดอยู่ไหม น่าจะยังคิด น่าจะยังคิดนะครับนี่คือข่าวดีที่เอามาแจ้งให้เพื่อนๆที่เป็นลูกหนี้ธนาคารออมสินรับทราบนะครับว่าเป็นอย่างนี้ นะครับส่วนอีกสินเชื่อหนึ่งที่เป็นลูกค้าของออมสินหรือเป็นลูกหนี้ออมสินก็คือบัตรเครดิต นะครับ เขาเริ่มให้อยู่แล้วนะครับก็คือ อ่าเดือนเดือนนี้นะครับก็คือจากขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้จ่ายเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแล้วก็จากนี้จนถึงปีหกสี่เนี่ยยังจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพอปีหกห้าเนี่ยขยับเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะพอปีหกหกก็กลับมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวดีวันนี้เอามาฝากนะครับกับธนาเกี่ยวกับธนาคารออมสินสำหรับลูกหนี้นะครับ ลองไปศึกษาหาข้อมูลแต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าหลักเกณฑ์นี้คุณไม่ต้องจ่ายนะบอกเลยคุณไม่ต้องจ่ายนะ สมมติคุณต้องจ่ายวันที่ สิบ เมษางวดผ่อนบ้านคุณวันที่ สิบ เมษาไม่ต้องจ่ายแล้วนะ <laughs> เขาเขาลดให้ทันทีโดยอัตโนมัตินะ แต่ว่าผ่อนบ้านคุณต้องมีหนี้เงินต้นเหลือไม่เกิน สาม ล้านบาทนะครับ เข้าเกณฑ์ได้เลยไม่ต้องจ่าย ไม่ผิด ไม่เสีย ไม่เสียประวัตินะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาข่าวดีมาฝากตามนี้นะครับ สำหรับข้อมูลคนไหนสงสัยอะไรยังไงรบกวนโทรไปที่ธนาคารออมสินเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องไลน์มาคุยกับผม ผมไม่รู้อะไรมากกว่านี้นะฮะ ก็เอาข่าวมาฝากไว้ตามนี้ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ